One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่งเว็บไซต์ครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถทำฟรีได้หาเงินฟรีได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมอยากจะขอย้ำเพื่อนๆนะครับว่า อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับพยายามตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถทำเงินให้เราได้เยอะมากๆเลยนะครับผมโอเค วิธีการทำงานจะเป็นยังไงเป็นเว็บไซต์อะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนตัวของทางเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า Gram Free นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดใต้ลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ แล้วก็สมัครเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ก็สามารถสมัครผ่าน Facebook ก็ได้ หรือไม่ก็สมัครผ่านบัญชี Google นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจำนวนแกรมนะครับที่ผม ได้รับทั้งหมดตอนนี้นะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนขายนะครับ ก็คือ1แกรม 1แกรมนะครับ สามารถแลกได้เป็นดอลลาร์ตอนนี้ก็เป็น 2.19 ดอลลาร์นะครับ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเงินดอลลาร์มันก็จะขึ้นลงอยู่ตลอดนะครับ เวลาเราจะมาแลกเราจะมาอะไรเราก็พยายามมาแลกในช่วงที่เงินมันกำลังขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผมมี 27.9 แกรมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานกันเลยนะครับผมวิธีการทำงานก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากด 3 ขีดตรงนี้ได้เลยนะครับ 3 ขีดด้านบนตรงนี้จิ้มไปเลยปั๊บ แล้วก็ให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าฟรีตรงนี้เลย โอเค รอโหลดสักครู่ครับ ในหน้าฟรีตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูในตารางตรงนี้นะครับในตารางตรงนี้ จะเห็นว่ามีคนนะครับที่เขาเข้ามาเล่นนะครับที่เขาเข้ามาเล่นในหน้าฟรีตรงนี้ แล้วเขาก็สามารถรับเงินไปนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่รับเงิน <laughs> รับแกรมไปนะครับโอ้บางคนได้100แกรมเลยนะครับ บางคนก็ 0.1 บ้าง 10 แกรมบ้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับแกรมตรงนี้กันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาเลยครับข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเขียนนะครับว่าถ้า 1 ถึง 980 ตรงนี้เราจะได้ 0.1 แกรมนะครับ 981 ถึง 993 ตรงนี้ก็จะได้ 1 แกรม ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าได้ 10 แกรม 100 1,000 เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเราทายเลขถูกตามที่เขากำหนดเอาไว้นะครับผม เสร็จทีนี้วิธีการหมุนนะครับ ให้เพื่อนมากดที่คำว่าม้วนเลยนะครับ ม้วนตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยครับ ปั๊บ เดี๋ยวเรามาหมุนพร้อมกันครับ เรามาลุ้นไปด้วยกัน เท่าไหร่ ผมได้ 0.1 แกรมนะครับ เป็นเลข 289 นะครับผม เห็นไหมครับ รับไปง่ายๆเลยนะครับ วิธีการทำงานก็ง่ายๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น1วิธีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมลืมบอกไปครับ พอเราเข้ามาหมุน1ครั้งนะครับ เวลาตรงนี้นะครับ ก็จะถูกนับถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะดึง ให้มันโหลดใหม่แป๊บหนึ่งครับ รู้สึกว่าที่ผมหมุนนะครับ มันก็จะประมาณ1ชั่วโมง เราจะสามารถกลับมาหมุนได้อีก1ครั้งนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ เวลามันก็จะนับถอยหลังนะครับ พอครบ1ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถมาหมุนได้อีก1ครั้งนะครับผมอันนี้คือ1วิธีนะครับ ที่สามารถทำเงินได้ ยังมีอีกนะครับ ยังมีวิธีการทำเงินอีกนะครับ เพื่อนๆไปกด3ขีดเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวที่เขียนว่าลอตเตอรี่นะครับ ในส่วนของลอตเตอรี่ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้แกรมของเราเนี่ยเข้ามาเสี่ยงดวงนะครับ ก็มีการต้องลงทุนนะครับ อาจจะใช้แกรมเราไปก็ถ้าเราแพ้หรืออะไรยังไงก็จะมีการเสียนะครับอาจทำให้เราเสียได้อะไรได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสะดวกยังไงก็เข้ามาศึกษาในหน้านี้ได้นะครับผมโอเค กด3ทีอีกทีนึงครับเมนูต่อไปนะครับก็คือวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนมากดที่คำว่าวิดีโอตรงนี้เลยจิ้มเข้าไปเลยครับ โป๊ะ ตรงนี้ก็ดูวิดีโอนะครับผมตรงนี้นะครับดูวิดีโอ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู โอเค 1วิดีโอจะได้ 0.1 แกรมนะครับผมเห็นไหมครับ1จะได้เท่ากันหมดเลยนะครับ เขาก็จะมีจำนวนให้เราดูนะครับ ว่าในแต่ละวันเขาให้เราดูได้กี่วิดีโอนะครับผมแล้วก็ลองจิ้มเข้าไปดูนะครับ สัก1วิดีโอนะครับจิ้มไปเลยปั๊บเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงแป๊บ พอเราทำการดู กดเริ่มดูวิดีโอนะครับพอเรากดดูวิดีโอไปปั๊บเวลาตรงนี้นะครับเขาก็จะนับถอยหลังนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะนับถอยหลังของเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนครบกำหนดนะครับพอมัน 00.00 แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ 0.01 แกรมไปเลยนะครับผมวิดีโอพวกนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับทางเว็บไซต์ของเขานะครับก็จะเป็นแบบการที่บางคนทำคลิป การถอนเงินบ้างหรือว่าบางคนเนี่ยเหมือนในคลิปนี้นะครับเห็นไหมครับเขาได้ครบ500แกรมแล้วนะครับเขาก็ทำการถอนเงินนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะไปบอกวิธีการถอนเงินอีกทีหนึ่งนะครับยังมีอีกวิธีนึงนะครับ ที่สามารถหาเงินได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูให้เวลานับถอยหลังไปให้หมดก่อนนะครับผมโอเค 9 8 7 6โอเคเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับพอเสร็จเรียบร้อยเราก็กดออกไปเลยครับผม กดออกไปปั๊บเราก็จะได้รับแกรมไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับหลอดตรงนี้นะครับหลอดตรงนี้นะครับจะเปรียบเสมือนกับเป็นเลเวลของเรานะครับไม่ว่าเราจะไปทำภารกิจในการรับเงินไม่ว่าจะเป็นการไปเดาเลขนะครับเมื่อกี้ดูวิดีโอหรือว่าอย่างอื่นนะครับทุกๆครั้งที่เรากดนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็เหมือนกับยศเราอะครับพอมันเต็มหลอดปั๊บเราก็จะสามารถ พอเลื่อนยศแล้วเราก็จะสามารถแบบ รับแกมในราคาที่สูงขึ้นได้แทนที่จะเป็น 0.01 ก็อาจจะรับเป็น 0.5 แกมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเวลาเราเล่นไปมันก็จะเพิ่มขึ้นไปตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูวิดีโอได้นะครับผม พอดูวิดีโอครบเขาก็จะมีเวลาของเขานะครับรู้สึกว่า1วันนะครับ1วันก็จะให้ดู5วิดีโออะไรประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ครับตรงนี้ผมลืมบอกไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถอัพคลิปวิดีโอของตัวเองนะครับลงไปในนี้ได้นะครับจะได้รับ 5.0 แกรมนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ เราจะต้องทำคลิปที่เกี่ยวกับทางเว็บไซต์ของเขานะครับที่เกี่ยวกับทางเว็บไซต์ Gram Free ตรงนี้นะครับก็คลิปก็จะต้องยาวประมาณ 1-2 นาทีนะครับไม่เกินนี้นะครับผมตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองทำดูนะครับเดี๋ยวถ้าลองทำแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ต่อไปครับมีวิธีหาเงินอีกหนึ่งวิธีนะครับให้เพื่อนกดไปที่3ขีดเลยปั๊บ วิธีต่อไปนะครับให้เพื่อนมากดที่ Smart สัญญาตรงนี้เลยจิ้มไปเลยครับปั๊บ คลิปนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับตั้งใจดูให้จบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันสามารถทำเงินได้กี่บาทนะครับผม ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆมาคลิกเลยครับให้เพื่อนๆมาจิ้มตรงนี้เลยครับที่คำว่าเอาตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยครับปั๊บจะได้รับ 0.3 แกรมนะครับผมจิ้มไปเลย เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงโอเค confirm ไปครับ โอเค รับเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะ มันจะเกี่ยวเขาจะเขียนประมาณว่าสัญญาอะไรสักอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเราสามารถกดรับได้เลยนะครับตรงนี้อีก7ชั่วโมงนะครับผมจะสามารถมารับได้อีก1ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอให้มันโหลดสักแป๊บหนึ่งครับผมจะดูเวลาแป๊บหนึ่ง ใช่ครับตรงนี้ครับอีก7ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมสามารถ รับ ครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนผมได้รับอันนี้ไปแล้วรับหน้านี้ไปแล้วนะครับแล้วพอรับหน้านี้เสร็จปั๊บพอมาครั้งนี้นะครับที่ผมกดรับพร้อมกับเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับ ก็เพิ่มมาอีก1อันนะครับก็เพิ่มมาอีก1ช่อง เมื่อก่อนผมจะรับได้แค่ช่องเดียวนะครับครั้งนี้ก็ได้มา2ช่องนะครับถ้ารู้สึกว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้รับแกรมง่ายๆไปเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปนะครับเมนูการถอนเงินนะครับเพื่อนๆไปกดที่3ขีดตรงนี้เลย กดที่3ขีดตรงนี้นะครับอ๋อมีอีกหนึ่งวิธีนะครับอีกหนึ่งวิธีก็คือ วิธีการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผม แนะนำเพื่อนตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถมาเอาลิงก์ตรงนี้นะครับไปส่งให้เพื่อนสมัคร ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเราไปที่เมนูการถอนเงินนะครับ เมนูการถอนเงินก็การถอนตัวตรงนี้นะครับให้เพื่อนคลิกไปเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราเลื่อนมาครับผม ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถถอนได้หลายแบบนะครับก็จะมีทั้ง Bitcoin นะครับ Mastercard Visa PayPal American Express นะครับอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมแนะนำนะครับแนะนำให้เพื่อนถอนผ่าน PayPal เลยนะครับผม ผมแนะนำให้ถอนผ่าน PayPal นะครับเสร็จทีนี้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า จำนวนเงินเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เมื่อกี้นะครับ ผมมีอยู่เดี๋ยวผมจะกลับพาไปเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูนะครับที่หน้า ที่แผงควบคุมนะครับผม กดกลับไปเดี๋ยวเราจะไปดูยอดเงินทั้งหมดของผมนะครับยอดเงินยอดแกรมนะครับยอดแกรม ยอดแกรมเลื่อนลงมาเลยครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 28.4 นะครับผม อัตราการแลก 1 แกรมจะเท่ากับ 2.02 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้นะครับผม 28.4 แกรม โอเค จำไว้ครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปถอนเงินให้ดูนะครับผม โอเค 28.4 ใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ <laughs> น่าจะใช่ แป๊บเดียวลืมซะแล้วผม โอเคนะครับ <coughs> ขอโทษครับผม เราก็พิมพ์ไปเลยครับตรงนี้นะครับ ที่แกรมตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ 28.04 ใช่ไหมครับเมื่อกี้ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยปั๊บ พอเรากดถอนนะครับ พอเรากดถอนปั๊บ เขาก็จะขึ้นมานะครับ ให้กรอกอีเมล ให้กรอกอีเมล PayPal อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมมาบอกวิธีการถอนนะครับ แต่ วิธีการถอนนะครับของเว็บไซต์นี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีขั้นต่ำนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่ 500 แกรมนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินออกไปได้นะครับผม เพื่อนๆจะต้องมี 500 แกรมนะครับ ถึงจะทำการ ถอนเงินออกไปได้ ตรงนี้ค่าเล่าเรียนตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการหักนะครับ หักค่าธรรมเนียมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ 500 แกรมใช่ไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ คิดดูนะครับว่าถ้า 500 แกรมนะครับ 500 ตอนนี้ก็ 1 แกรมก็อยู่ที่ประมาณ 2 ดอลลาร์นะครับ 500 แกรม เอาตีว่าคูณ 60 แล้วกันนะครับผม คูณ 60 ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะครับผม มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเงินดอลลาร์ในช่วงนั้นมันจะราคาเท่าไหร่นะครับ ราคามันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ นั่นตรงนี้ก็เป็นวิธีการถอนเงินตรงนี้ก็จบไปนะครับ ตรงนี้ก็ผมแนะนำให้ถอน PayPal นะครับ ก็ใส่บัญชี PayPal ตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกจำนวนแกรมที่เราถอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนแกรมที่เราจะได้รับนะครับ อันนี้ก็คือหัก ค่าธรรมเนียมนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มอีกสักทีครับ 28.04 โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรากด 3 ขีดนะครับ แล้วเรากลับไปหน้าเมนูหลักกันนะครับผม เราก็มาอยู่ในหน้าเมนูหลักนะครับ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ตรงนี้ จะเป็นจำนวนการหมุนนะครับ ตรงนี้ผมก็หมุนไปทั้งหมดจำนวน 5 ม้วนนะครับ แล้วก็ได้ทำการเชิญเพื่อนนะครับ 1 คนนะครับ แล้วก็สมาร์ทสัญญานะครับ สัญญาเมื่อกี้นะครับ ที่เราไปกดยืนยันนะครับ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไป 6 ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมาบันทึกตรงนี้หมดเลยนะครับ ว่าเราได้อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนแกรมที่เราได้นะครับ แกรมที่เราได้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นอัตราการแลกนะครับ ตอนนี้ดอลลาร์วิ่งไปถึงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมตรงนี้ก็คือการถอนเงินนะครับผม การถอนเงินที่เราถอนออกไปแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆจะมาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ผมจะมาศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ ตรงนี้ก็จะมีการเขียนเอาไว้นะครับว่า เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของภารกิจที่เราทำนะครับ เขาก็จะมาเรียงไว้ให้นะครับ ว่าเราวันนี้เราได้ไปทำอะไรแล้วบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ ระดับผู้ใช้ตรงนี้ ลองกดเข้าไปดูซิ ระดับผู้ใช้ตรงนี้นะครับ นี่ไงครับ ระดับผู้ใช้ตรงนี้นะครับ เลเวล 1 นะครับ รางวัลระดับผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ 2.0 นะครับ ปัจจุบันยังเป็นเลเวล 1 อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ยังขาดอีกนะครับ ผมยังได้แค่ 28% นะครับ มันก็คือตรงนี้นะครับ ถ้ามันเต็มหลอดผมก็จะเลื่อนขั้นมาเป็นเลเวล 2 นะครับ ก็จะสามารถรับเงินเพิ่มได้อีกนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูได้นะครับผม โอเค กดย้อนกลับไปมีอะไรอีกไหม น่าจะไม่ตกหล่นอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้ โอเคครับ ยังไงก็ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นเข้ามาศึกษากันดูนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดๆพลาดๆไปนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรตกหล่นไปหรือพูดอะไรไม่ครบอะไรยังไงก็ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมพอดีแอปมันก็ ขอโทษครับ พอดีเว็บไซต์ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็เพิ่งได้เล่นนะครับ เพิ่งจะได้ศึกษามาเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเล่นกันนะครับ เห็นว่าเขาเอามาเปิดให้เราเล่นฟรีนะครับ เราก็รีบเข้าไปเล่น รีบเข้าไปสะสมนะครับ รีบเข้าไปสะสมแล้วก็รีบถอนเงินนะครับผม โอเค ตรงนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองเข้ามาดูเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับผมถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคครับผมยังไงวันนี้นะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่หรือมีอะไรดีๆแบบนี้นะครับเวลาอัพใหม่อะไรใหม่เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม รวมไปถึงการแจกรางวัลนะครับการแจกรางวัลตอนนี้นะครับ ถ้า มีการแจกรางวัลหรือว่ายังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้เพื่อนๆก็จะไม่พลาดกันนะครับผมโอเคครับผมยังไงผมก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดิมครับโรคระบาดก็ยังไม่หายไปสักทีครับจากประเทศของเราจากโลกของเรานะครับก็สู้ๆกันไปครับ สู้ไปด้วยกันครับเราก็ต้องชนะมันให้ได้นะครับผม โอเค ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ Boom za ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.